สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้นะคะ เราก็จะมีเมนูลาบมานำเสนอนะคะ วัตถุดิบก็จะมีน่องไก่สับค่ะ ถ้าใครชอบส่วนอื่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ใช้ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็จะมีนะคะพริกป่นนะคะ หอมแดงค่ะ พริกสดนะคะ เอาไว้หั่นนะคะ มะนาวค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักชีค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย ผักอะไรมีชื่อเยอะๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผักเคียงค่ะ เท่าที่หาได้นะคะ ในบ้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีผักขะแยง วอเตอร์เคส มะตูมแขก แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อ๋อ ลืมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีนะคะ ข้าวคั่ว น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ มะนาวนะคะ จะอยู่ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ หั่นพริกค่ะ ผักชีกับผักชีฝรั่งนะคะ หั่นรวมกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราหั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมลงมือทำกันเลยค่ะ ในหม้อนี้จะมีน้ำเปล่านะคะอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องรอให้น้ำเดือดหม้อร้อนนะคะ ถ้ารอให้เดือดหรือว่ารอให้หม้อร้อนเดี๋ยวเขาจะติดข้างหม้อนะคะ รวนไก่เลยค่ะรวนไก่ให้สุกก่อนนะคะ เนื้อไก่สุกแล้วนะคะ เรามาทำลาบกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำตาลนะคะ นิดเดียวนะคะ น้ำปลาค่ะ ครึ่งทัพพีก่อนนะคะ หอมแดงค่ะ พริกนะคะ พริกป่นค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ครึ่งทัพพีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ ขอเพิ่มน้ำปลาอีก ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ทุกอย่างได้ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วก็ต้นหอมค่ะ ผักชีค่ะ ใบเลื่อยผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชี ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งจานด้วย ใบสะระแหน่นะคะ